สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำโปรของ TrueMove นะคะ ซึ่ง โปรนี้นะคะจะเป็นโปรสำหรับซิม แบบเติมเงินนะคะ เราสามารถที่จะสมัครใช้โดยการกดรหัส ที่เรา ขึ้นให้ที่หน้าจอนี้นะคะ ซึ่ง การใช้งานเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากเลย ก็คือแค่คุณซื้อซิมใหม่มานะคะ เปิดเบอร์เสร็จแล้วปุ๊บ เติมเงินเข้าไปนะคะ แล้วก็กดรหัสตามนี้ได้เลย ซึ่งก่อนที่จะ เติมเงินใส่เข้าไปเนี่ยก็ให้ปิดสัญญาณเน็ตก่อนนะคะ แล้วก็กดรหัสตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะ และโปรนี้นะคะก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ 1 กันยา 65 นะคะ ถึง 30 กันยา 65 นี้นะคะ ทุกท่านที่สนใจซื้อซิมนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านแสงคณาของเรานะคะ ซึ่งโปรที่คุ้มมากๆเลยก็คือเดือนละแค่ 100 บาทเท่านั้นเอง ค่ะ ทุกๆคนก็สามารถ ซื้อซิมใหม่แล้วก็สมัคร กดสมัครได้เลยนะคะสำหรับคนที่เปิดซื้อซิมมาใหม่แล้วก็สามารถกดสมัครได้เลย ก็กดแคปหน้าจอของเราไว้หรือว่ากดติดตามช่องของเราไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ แนะนำโปรดีๆให้กับทุกๆคนได้รู้กันทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งโปรก็จะมีปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อสมัครเน็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถ้าหากว่ายังเปิด ดู อะไรต่างๆในเน็ตไม่ได้นะคะ ก็ให้เราปิดเปิดเครื่องใหม่1ครั้งนะคะ แล้วก็เข้าไปอัปเดตแอปต่างๆใน Play Store นะคะ ท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ แล้วก็จะได้ติดตามเราจะมีโปรเน็ตใหม่ๆมาบอกกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ